พี่ไม่เขินหรอกพี่ไม่ต้องเขินพี่ก็บอกเขาไป
เอาเหรอ
คนแก่นงามทุกคนเลยนะขอบคุณค่ะตัวจริงสวยมาก
ถ้าใครอยากรู้ก็ติดตามเอาค่ะแมนแมนอืมติดตามเอา พี่เขตมีแฟนนะครับยังครับยังครับตอนนี้ยังครับ
แล้วตอนไหนมีอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้พุ่นละเออก็ตอนมีไง
แม่ว่า
ตาตีก็น่ารักน้องอายก็น่ารักก็ขอบคุณครับแม่
เขาก็ใจอ่อนใช่ไหมคะ รักเคอี
โคตรหลาย
บ่มักบ่ พี่เน็กบอกว่าบ่มัก บ่มักหยัง
ฮะ
พี่พี่เน็กบอกว่าบ่มัก
นี่ไง บักเน็กมึงมึงมึงเบิ่งปากกูด้วยเน็กเด้อ
อยากกินกล้วย เหรอ
ใช่ใช่ ไม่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 พี่บอกว่าขอให้รวย ขอให้รวย
อ๋อ
อวยพรเน็กอวยพรเพื่อนอวยพรเพื่อน
ก็ต้องจีบเดี๋ยวแม่จัดการให้น้องอายแม่ยาว่า
พูดอะไรมา
แม่ยา
นี่สิโพดแท้เจ้า
เสาร์อาทิตย์ไหนว่างๆนัดทานข้าวกันค่ะแม่ต้อยบอก
หมดคืนหมดแล้วอายโอเคคืนหมดแล้วอาย
น้องอายเสาร์นี้สนุกไหมคะน่าดูไหม
เอ้า
เสาร์นี้ สนุกค่ะ น่าดูมากค่ะต้อง
ทำไมมัน
พรุ่งนี้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
พี่เคทพี่บอลบอกว่าพาไปเรียนนี่หน่อยปิ้งย่างอ่ะปิ้งย่าง เกาหลีอ่ะ
จิบจิบเนี่ยบอกเน็กมึงมานี่แหละรวยรวยรวยขอบคุณครับเพื่อนผมก็ขอให้คุณ รวยนะครับผม
ขอบคุณค่ะไอติมโคนพี่ปูขอบคุณค่ะ พี่เคท
หืม
เขาถามว่าเสาร์นี้ทีมตั้มมาครบหรือยัง
ครบแล้วครับทีมนี้ เออทีมนี้พนะเสาร์นี้ทีมตั้มครบครับ
มาบ้านนี้พี่โจกินหมูกระทะเสร็จยังอ่ะ
ไม่รู้
อิจฉาคน
หนูหนูเพลงอ่ะ เพลงของโอ๊ตปราโมทย์มันมีอยู่เพลงหนึ่งมันชื่อเพลงอะไรวะ เพลงอย่างวะ
ร้องว่า
ที่ตรงนี้นั้นมีแต่ความรัก ตั้งแต่วันที่เธอเข้ามา
อืม
รู้จักปะ ก็ได้
เมื่อวานก็แฟนจ๋าแล้วนะทีหนึ่ง
เอาเหรอเอาเหรอ
วันนี้อภิรักษ์เหรอ
เพลงไงเพลงเพลงเพลงมันคือเพลง
ไม่ใช่ของโอ๊ตปราโมทย์พี่
โอ๊ตปราโมทย์
ของปา ใช่ของโอ๊ตของปราโมทปาทาน เอาก็ของโอ๊ต
ก็โอ๊ตปราโมทย์ปาทานไหม
พี่บอลเป็นคนพูดหนูไม่ได้พูด มุกนี้ได้ผ่านเพื่อนว่ามุกนี้ได้มุกนี้ได้
คิดแล้วนะล่าสุดผู้ได้คิด
คุยกับกิ๊กตลอดเลย เขาแชทก็เขาว่าเขามีคุยสิบคนพี่บอลไม่ได้มาฟังตอนแรกอ่ะเขาตอบแชทไม่หวานไม่ไหวแล้วนั่นน่ะ
ผมคุยเยอะมากเลยนะพี่บอลเอาจริง
เกดเอ้ย บ่คือ ไม่อ้วนเลย โอเคแม่หนูกินได้อีกเยอะใช่ไหมคะ นี่ถ้ามีคนบอกว่าหนูไม่อ้วนเยอะๆนี่หนูกิน อ้วนเลยนะ
หนู มีอะไรจะบอก หนูรู้ป่ะ
ว่า ว่า
โลกนี้อ่ะมีผู้หญิงที่พี่รักมากอยู่คนหนึ่ง แล้วพี่ตั้งใจอ่ะ พี่ตั้งใจว่าโลกเนี้ยพี่จะ รักผู้หญิงแค่สองคนในชีวิตเนี้ยจะรักผู้หญิงแค่สองคน คนแรกอ่ะ พี่เลือกไม่ได้เว้ยเพราะว่าเป็นแม่พี่เองพี่รักเขามาก
อือฮึ
แต่คนที่สองอ่ะพี่ตั้งใจจะเลือกเอง จะหาเอง
อืม แล้ว
หนูก็คิดดูสิง่ายๆเลย หนูก็คิดดูง่ายๆเลยว่า ขนาดแม่พี่อ่ะ พี่ไม่ได้เลือกนะพี่ยังรักแกมากขนาดนั้น แล้วถ้าเป็นผู้หญิงที่พี่เลือกอ่ะพี่จะรักได้ขนาดไหน
อืม เข้าใจ
เออหนูไม่เข้าใจ
แล้วพี่เลือกใครล่ะ
ฮะ
แล้วพี่เลือก
<laughs> โอ้พุดดิ้งอร่อยดี
เฮ้ยขอดูพุดดิ้งหน่อยดิของอะไรอ่ะ
ไม่รู้พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนตาชาอะไรไหมเนี่ย
อร่อยไหม ยัง
ยังยังปะ
เขตรักแม่กับพี่สาวใช่สองคนแล้ว
แปลกอีกแล้วก็แปลกตัวเขาบอกเขาบอกเก็ต
ก็ก็รู้ก็เก็ตแต่พี่เลือกใครล่ะ
เอาเหรอ เอาเหรอ
ก็ไม่รู้ไง
ก็รอดู ก็รอดูเอา
จีบจีบกับยาลีล่าเพื่อนว่ะ เขตบอกรักน้องอายโอนสองร้อยพี่บอลบอก
ห้าร้อยได้ไหมครับ
มันอร่อยอร่อยไหมสั่งให้เอาเลยพี่บอลเอาเลย พี่บอลห้าร้อยได้ไหม
พูดโอ้ยพูดขนาดนี้ตีความหมายไม่ออกเลย ใช่ไหมพี่ก้อย
ก็ไม่รู้ว่าพี่เลือกใครก็รอดูอยู่ โอนยี่สิบไม่อยากบอก ถ้ารักกันจริงทำไมต้องห้าร้อย
<laughs> ไม่หยอกเล่นเฉย
พี่ พี่เป็นคนขี้โกงปะ
ๆนี่ขอขอแบบขอแบบ เด็ดๆนะ ไม่นะพี่ไม่โกง
งั้น งั้นถ้าหนูชอบพี่พี่ต้องชอบหนูกลับนะ
เพราะช่วงนูกลับ
พี่อ่ะหนูยังเล่นกับพี่ทุกอันเลย
เอาเหรอ
พี่มาขัดหนูแบบนี้ได้ยังไง
โอ้ขอโทษที่รู้เยอะไปหน่อย
ไม่น่าล่ะ
โอ้ตาย
งั้นน้องอายบอกเกดโอนห้าร้อย
อ่ะ
รักพี่เกดนะ
คือไงแถผู้ใด ผู้ใดโอน
รักนะ <laughs> รักนะอยากได้เงิน เล่นแต่คิดอีหลีได้นี่ ใครว่าเล่น
ฮะ
เขาว่าหยอกหยอกเล่นแต่คิดอีหลีได้นี่ไม่ได้เล่นนะเนี่ย สรุปรักกันจริงใช่ไหม
อ๋อทุกคนเพิ่งรู้เหรอทุกคนไม่รู้เหรอครับ
พี่ว่าเรียกเน็กขึ้นมาเถอะจะได้อีกหลายมุก คนนั้นมันก็
ไม่ไงผม อย่าเอาผมไปเทียบกับคนแบบนั้นได้ไหมผมขอร้องอันนี้ผมว่าจากใจเลยนะ ผมว่าเลย กราบงามๆเลย แบบ อย่าอย่ากรุณาอย่าเอาผมไปเทียบกับคนแบบนั้น ไม่มันไม่ได้ไม่ใช่อะไรนะเขาอยู่สูงเกินไป
อ่า
เออเรามันก็แค่
ไปเป็นกันตั้งแต่เมื่อไหร่
หึ
ยังไม่เป็น คือคนถามว่าไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่
แล้วตอนไหนวะ ยังไม่ได้เป็นนี่
ยังไม่ได้เป็น
เออ มะพร้าวอะไรวะ
อร่อยเหรอ เงียบจัง ในรายการ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ใคร
หนูอ่ะ
ร้องพี่ก็ไม่ฟัง
ฟัง
เพลงอะไร
มากกว่ารัก ลองได้ปะ
ร้องได้อยู่แล้ว
ไม่ไม่เอาหรอกไม่เอาเปลี่ยนเพลงใหม่ดีกว่าสักวันหนึ่ง เออสักวันหนึ่ง
เพลงเสียงสูงเนาะ ทำไม ฟังแต่เพลงรักจังมีความรักเหรอ
ก็ไม่นะก็มีแหละก็มีก็รักพ่อรักแม่ รักหนูด้วย
อย่างนี้ หาอ่านเมนอยู่ คอยอยู่ตรงนั้นน้อยเธอเปิดดู หวังเพียงเธอจะรู้ วันหนึ่ง พอละ เขาบอกว่าเน็ตไอขิด เหรอ มันมันเน็ตหนูไม่ดีเหรอ
ไม่รู้ดิ พี่จะรู้ไหมล่ะก็เน็ตหนูป่ะ
แล้วก็พี่ฟังมันปกติไหมล่ะ
ก็ปกติ
เขตร้องเพลงบ้าง
ใครบอก
เล่นกีตาร์ เดี๋ยว
ใครบอก
แฟนคลับไง
เอาหรอไม่ไม่ท
บอกรักกันให้ดูหน่อยพี่เน็กบอก
ำมึงมีให้กูเท่าใด
ที่ส่งของขวัญมาก่อน
เออมึงส่งข้อความมาก่อน
อ่ะแค่ที่ส่ง ที่ส่งของขวัญมาก่อน ไปแล้วนะน้องอายเขตเบื่อเขตละหยอกฝันดีพี่บอล
สวัสดีพี่บอลครับ
บายพี่บอล เป็นแฟนกันบอกครับ บอจ้าอันจีบเพิ่นอยู่จ้า จีบเพิ่นอยู่ บ้านได้ติด
อืม ข่อยข่อยว่าเป็นคนใจง่ายไง
เรียนโต พอชอบ
เนาะ
บอก
สิเฮ็ดอิหยังอะไร
ฮะ
อะไรหัวเราะอะไร
อะไร แม่ยา คอมเมนต์แม่ยา
สิเฮ็ด จั่งใดแฟนเก่ากลับใจหวนคืนมาง้อความเจ็บในใจคือหลายแท้น้อยังคิดพ้อ ยังน้ำตาไหลสิอนุญาตให้เขาคืนดีกับเราอยู่บ่ใจความเจ็บอันเก่าก็ยังบ่หาย จักสิตอบใจว่าจั่งใด สิเฮ็ดจั่งใดแฟนเก่ากลับใจหวนคืนมาง้อมันคือบ่เป็นคือตอนซ้อมวะสิเฮ็ดจั่งใดแฟนเก่ามันคือต่ำแท้
พี่โจว่าบ้านได้ลงไหลอยู่ อ่ะ
สิเฮ็ดจั่งใดแฟนเก่ากลับใจหวนคืนมาง้อความเจ็บในใจคือหลายแท้น้อ ยังคิดพ้อ ยังน้ำตาไหลสิอนุญาตให้เขาคืนดีกับเราอยู่บ่หัวใจ ความเจ็บอันเก่าก็ยังบ่หาย จักสิตอบใจว่าจั่งใด ยังบ่รู้เลย
โตถามหนูเหรอ
คิด
อยากกินอะไรพวกนี้เขาถามหนูเหรอ ที่จะเอามาส่งหนูที่นนทบุรีเหรอ สวัสดีจาก
ถามพี่
ถามพี่แล้วมาถามในไลฟ์หนูน่ะนะ
ให้หนูถามพี่เนี่ยให้หนูฝากฝากหนูมาถามพี่ประมาณนั้น มีบางคำที่อยากบอกกับเธอ ก็ใครบางคนที่มา เพราะคิดถึงเธอ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง และไม่รู้ว่าเธอจะรังเกียจไหม ก็ยังเดาใจไม่ถูก อยากจะรู้ ก็ใครคนหนึ่งรักเธอ หมดทั้งหัวใจ อยากให้เขาคนนั้นทำอะไร เพื่อให้เธอได้พอเข้าใจว่าฉันรักเธอ
ออกไป
พูดไม่ค่อยเก่ง แต่รักหมดใจ เธอรู้ว่าชอบอะไร จะหาโอ้พอละเมื่อย
ร้องให้หนูเหรอ
ใช่ ทำไม
ก็ถามเฉยๆ <laughs> เอ้าไม่เล่นแล้วเหรอ
ข้านเมื่อย โอ้ยอิ่มเลย
อินดี้บ่จ้าอินดี้อีหลี อินดี้ ก็อินดี้อ่ะ
พี่ปวดขี้แล้วอ่ะ
อะไรนะ
พี่ปวดขี้แล้ว
ปวดขี้ก็ไปขี้
ผมขออนุญาตไปฉี่ก่อนเด้อทุกคนบ่ไหวแล้วเอาซ้ำนี่ล่ะมื้อหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่ เหตุฉุกเฉิน ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ